มีคำถามจากเพื่อนสมาชิกบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับว่าเวลาที่เปิดใช้งาน Microsoft Edge แล้วไม่อยากให้เป็นแท็บใหม่ อยากเปิดขึ้นมาแล้วเป็นเว็บที่ต้องการ แล้วก็จะเสริมด้วยการตั้งค่าหน้าแรกด้วยนะครับผมมาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับผมต้นเรื่องนะครับ คุณเก๋ทัชชาสอบถามมาว่าอ่าตอนนี้ผมใช้ เอ็น วี ดี เอ ซึ่งเป็นโปรแกรมอ่านจอภาพร่วมกับ พี พี เอ ตาทิพย์นะครับ ใน Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสาม เอช สอง สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆคนตาบอด ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนทั่วๆไปเข้ามาติดตามก็ดูตามเคอร์เซอร์นะครับ เพราะว่าเราแนะนำโดยตรงเฉพาะเจาะจงไปที่คนตาบอดเลยเนาะโอเคครับ เริ่มต้น
Pen
Windows M มาที่ Desktop นะครับ เพื่อนๆที่ใช้งาน เอ็น วี ดี เอ แบบผม
Desktop D P C หนึ่ง off สี่สี่เก้า
อ่ะแล้วก็กดตัว M หา Microsoft Edge
M M M Microsoft Edge สี่สี่ off สี่สี่เก้า
ปกตินะครับ ผมก็ตั้งค่าไว้เป็นแบบนี้คือให้เป็นแท็บใหม่นะครับ ผมกด Enter ตึ้ง
เปิดหน้าต่างใหม่
ก็จะเป็นการเปิดหน้าต่างใหม่ทุกครั้งเมื่อเข้ามาผมก็ต้องพิมพ์เว็บ เพราะว่าเราจะอยู่ที่
แถบที่อยู่และการค้นหา Search Landmark
อ่า address bar หรือแถบที่อยู่นะครับ ผมอยากเข้าเว็บไหนอย่างเช่น Google ผมก็พิมพ์ G O O G L E C O M Enter ตึ้ง
O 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 G L E O O M M C กำลังโหลดการโหลดเสร็จสมบูรณ์
ก็จะเข้าที่เว็บ google dot com ทันทีเลยนะครับผม
Snap S Google ส่วน
อ่ะโอโอเคครับ ขออภัย Snap Assist ขึ้นมานะ ก็โดยปกติผมก็จะใช้งานแบบนี้ แต่คุณเกทัชชาบอกว่าอยากเปิดมาแล้วอ่าอาจจะเป็นเว็บ Google เลย อาจจะเป็นเว็บพันทิปเลย สนุกเลย กระปุกเลย YouTube เลย ตั้งได้ไหม ไม่ต้องเป็นแท็บใหม่ ตั้งได้ครับ มาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ เริ่มต้นเมื่อเราอยู่ใน
Google ส่วนบุคคล Microsoft Edge
Microsoft Edge นะครับ คุณจะอยู่แท็บใหม่หรือคุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้ เราจะไปตั้งค่ากันครับ โดยการกด Alternate ค้างไว้แล้วกดตัว F F Foxtrot F Finland นะครับ Alternate F
แท็บใหม่ I ไมวอน Control
เขาจะบอกแท็บใหม่นะครับ ให้เรากดลูกศรขึ้นหาคำว่าการตั้งค่าหรือ Setting นะครับ
Microsoft Edge ปอปลาสี่เก้า off สี่เก้า
เลื่อนขึ้นกดลูกศรขึ้น
วิธีใช้และคำติชมโคการตั้งค่า N กไก่สี่เจ็ด off สี่เก้า
หาตรงนี้ครับ Setting การตั้งค่าเนี่ยแหละครับ เจอแล้ว Enter เข้าไปเลยครับ
เปิดแท็บใหม่ Search การสิ่งเปิดอยู่ค้นหาในการตั้งค่า Edit ค้นหาในการตั้งค่า Blank Search Landmark ค้นหาในการตั้งค่า
คือในแต่ละคนนะครับจะมีการตั้งค่า Form Mode อ่าโดยปกติถ้าเราตั้งค่า Form Mode ไว้เราจะได้ยินแบบเนี้ย
Blank Navigation และ Search Landmark ค้นหาในการ
เนี่ย อ่า ปุ๊บเราจะได้ยินเสียงปุ๊บอย่างเงี้ยคือคุณ Auto Form Mode ไว้เมื่อกี้ของผมเสียงไม่ยอมมาแต่จริงๆเขาก็อยู่ใน Auto Form Mode ซึ่งถ้าคุณอยู่ตรงนี้อยู่แล้วให้แท็บมาหนึ่งครั้งครับ
Navigation Landmark ประเภทการตั้งค่า Preview Profile หนึ่ง off สี่เจ็ด
ประเภทการตั้งค่า Tree View มุมมองต้นไม้นะครับมีหนึ่ง of สิบเจ็ด นะครับแต่ถ้าใครไม่ได้อยู่เสียงดัง
Search Landmark ค้นหาในการ
เนี่ยไม่ได้ยินเสียงดังป๊อกนะครับ ลองกด Escape แล้วกด Control Home ก่อนครับ
Heading
แล้วกดตัว E Echo Control Home ไปที่ด้านบนสุดของเว็บนะครับ และ E Echo มาที่ Search
Search Landmark ค้นหาในการตั้งค่า Edit
ค้นหาในการตั้งค่า Edit เนี่ยคุณ Space Bar ไป อ่ะเมื่อเปิด Form Mode ตรงนี้ขึ้นมาให้คุณกดแท็บหนึ่งครั้งครับ
Navigation Landmark ประเภทการตั้งค่า Preview Profile หนึ่ง of สี่เจ็ด Level หนึ่ง
คุณจะอยู่ที่มุมมองต้นไม้ Tree View เนี่ยครับ จะมีออยู่ที่ประเภทการตั้งค่ามีทั้งหมด สิบเจ็ด อัน ให้กดลูกศรลงมาหาเมนูที่ชื่อว่าเริ่มต้นหน้าแรกและแท็บใหม่อ่ะกดลูกศรลงมาเรื่อยๆเลยครับ
ความเป็นส่วนตัวการค้นหาและบริการ not selected ลักษณะที่ปรากฏ not selected สาม of สี่
อ่า ยังไม่ใช่ ลูก ศรลงมาเรื่อยๆเลย
เจ็ดแถบด้านข้าง not selected เริ่มต้นหน้าแรกและแท็บใหม่ not selected ห้า
นี่แหละครับ จนเจอเมนูนี้แหละครับ
แท็บเริ่มต้นหน้าแรกและแท็บใหม่ not
เริ่มต้นหน้าแรกและแท็บใหม่ not select อยู่ ให้กด enter ให้เขา
selected
เลือกอยู่นะครับผม selected หรือเลือกอยู่อ่ะหลังจากนั้นครับก็แท็บมา
สามร้อยสี่สิบสี่ Parameter clickable
สามร้อยสี่สิบ ให้แท็บมาอีก
การตั้งค่า Main Landmark เมื่อ Microsoft Edge เริ่มขึ้นกราฟิก
เออผมลืมเช็คเวอร์ชัน Microsoft Edge เลย ตอนนี้ผมใช้เวอร์ชันอะไรเช็คก่อน
เอ็น วี ดี เอ Settings colon Speech การตั้งค่าและอีกหนึ่งเพจ
เอาขออภัยขออภัย อ่ะเดี๋ยวนะครับ อ๋อ คีย์มันไปชนกันนะครับ เพื่อนๆอ่ะ
Select Braille Display ได้การตั้ง
เดี๋ยวนะตรงนี้
สามร้อยสี่การตั้งค่า Main สามร้อยสี่ Parameter
กดแท็บเลยครับผม
การตั้งค่า Main Landmark เมื่อ Microsoft Edge เริ่มขึ้นกราฟิก
จะอยู่ที่เป็น Radio Button ให้เลือกนะครับ เมื่อ Microsoft Edge เริ่มขึ้นนะครับ คือเรากดลูกศรลงก่อน
เปิดแท็บจาก session ก่อนหน้า Radio Button Not Check สอง of สาม check
ก็มีให้เลือก สาม แบบ ผมอยู่อันที่ สอง ดังนั้นกดลูกศรขึ้นไปอันแรกก่อน
เปิดหน้าแท็บใหม่ Radio Button Not Check หนึ่ง of สาม check
เปิดหน้าแท็บใหม่นะครับ ก็คือเปิดมาจะเป็น New Tab ก็คือเป็นเป็นหน้าว่างเปล่าเลย อันแรกนะครับ อันที่ สอง
เปิดแท็บจาก session ก่อนหน้า Radio Button Check สอง of สาม
ให้เลื่อนลูกศรขึ้นลงเอานะครับ ตรงนี้ เปิดหน้าจาก section ล่าสุด
เปิดเปิดแท็บจาก session ก่อนหน้า Radio
อ่า เปิดแท็บจาก section ก่อนหน้านะครับ ตัวนี้ section ก่อนหน้าหมายความว่าคุณดูเว็บไซต์อะไร เข้าถึงเว็บไซต์อะไรเป็นเว็บสุดท้าย อ่า เมื่อปิด Microsoft Edge แล้วเปิดขึ้นมาก็จะเป็นเว็บนั้น คุณอยู่ที่กระปุก เปิด เปิด Microsoft Edge มาใหม่ก็จะเป็นกระปุกนะครับผม อ่ะ ตัวเลือกต่อไปครับ กดลูกศรลง
เปิดหน้าเหล่านี้ colon Radio Button Not Check สาม of สาม
เนี่ยเปิดหน้าเหล่านี้
check
Radio Button not check นะครับผม ให้ Space Bar ตรงนี้
Space
ให้เขาเช็ค ลองกด Insert Tab ดู
เปิดหน้าเหล่านี้ colon Radio Button Focus Check สาม of สาม
Insert Tab เช็คว่าตรงนี้เราโฟกัสอยู่อะไร ให้เปิดหน้าเหล่านี้
เปิดหน้าเหล่านี้ colon Radio Button Focus Check สาม of สาม
ให้เขาบอก Radio Button ให้เช็คนะครับผม เพราะเราจะมาตั้งว่าเราจะให้เปิด Microsoft Edge แล้วเริ่มขึ้นมาเป็นเว็บอะไรเลยครับ หลังจากนั้นครับให้กดแท็บมา
Clickable เพิ่มเพจใหม่ Button
เพิ่มเพจใหม่ครับผม เราสามารถเพิ่มเว็บไซต์ที่เราต้องการให้เขาเปิดด้วยตัวเองได้ครับ Space Bar ไปปั๊บปึ๊บ
เพิ่มเพจใหม่ dialog ป้อน ยู อาร์ แอล Edit Blank
เขาจะ Auto Form Mode นะครับ มาที่ให้เราป้อน ยู อาร์ แอล เออ เบื้องต้นอย่าลืมไปคัดลอกมาก่อนนะ ใครที่ยังไม่ได้คัดลอกมาจำชื่อเว็บไซต์ได้ก็พิมพ์ อย่างผมจะจะลองใช้เป็น google dot com แล้วกัน อ่า
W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  W W
W จุด Google
G
G
O O
O O
G
G
L
L
E
E
Google
จุดแล้วก็ C O M หลังจากนั้นครับแท็บมาครั้งหนึ่ง
C O M com เพิ่ม button
จะมีปุ่มเพิ่มนะครับ ให้เรา Space Bar เพิ่มได้เลย
เพิ่ม w w w google com แล้วปิด button เพิ่มเพจใหม่
อ่า เขาก็จะบอกว่าเราได้เพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนั้นครับครับให้แท็บมา
หน้า table Google H T T P colon slash slash
นี่ครับ ก็ก็จะบอกว่าตัวนี้เราได้เพิ่ม w w w dot google dot com ไว้ใน list รายการแล้ว แท็บต่อครับ
Clickable ใช้แท็บที่เปิดอยู่ทั้งหมดเป็นรายการหน้าเพื่อเปิด button
อ่าแท็บต่อครับ
Clickable แสดงปุ่มหน้าแรกบนแถบเครื่องมือ checkbox check ตั้งค่าให้ปุ่มหน้าแรกเปิดขึ้นด้านล่าง colon
ยังมีครับ ยังไม่ถึงตรงนี้นะ แท็บต่อครับ
ปุ่มหน้าแรกกราฟิกหน้าแท็บใหม่ radio button check หนึ่ง box สอง
เราจะมาตั้งค่าหน้าแรก หน้าแรกจะต่างกับหน้าแรกหมายถึงหน้า Home นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาบอกความแตกต่างกันละกันว่าหน้า Home กับกับหน้าที่เวลาเปิดในส่วนของตัว Microsoft Edge มาเลยเนี่ย ให้เป็นเว็บนั้นกับหน้าหน้าแรกเนี่ยต่างกันยังไง เผื่อบางคนเอ๊ะอยากให้เปิด Microsoft Edge เป็นเว็บหนึ่งอยากให้หน้าแรกเป็นเว็บหนึ่งก็ตั้งได้ หรืออยากให้ทั้งสองอย่างเหมือนกันก็ทำได้นะครับ ให้เรากดลูกศรลงมา
H T T P colon slash slash w w w google com slash radio button check สอง
อ่า
of สอง
ซึ่งของผมเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับอ่าให้ให้เพื่อนๆเลื่อนลงศรลงมาน่าจะเป็นแบบ new ยู อาร์ แอล เนี่ยครับ มันจะป๊อกทันที แต่ของผมเนี่ยมีการเพิ่ม google dot com อะไรไว้อย่างเงี้ย ลองเพื่อนๆลองลงดูว่าเหมือนผมไหม แต่ถ้าไม่เหมือนเนี่ยอาจจะลองแต่งๆคล้ายกัน มันจะมีตัวเลือกให้เราเลือก หรือเราแท็บไปสามารถที่จะเพิ่มได้ เพิ่มตรงเนี้ยหน้าแรก ยู อาร์ แอล ใหม่ ซึ่งของผมมีตัวเลือกนี้แล้วหรือว่าผมจะมาแก้ ผมก็แท็บมา
On U R L edit selected H T T P colon slash slash w w w google com slash
อ่า ป้อน ยู อาร์ แอล edit เนี่ยครับ ผมจะลองไม่ให้เหมือนกันละกัน ผมจะเป็น w w w dot youtube dot com ละกัน
W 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 Y O U T U B E L C O M
เนี่ยครับ ตอนนี้ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมขอ Shift Tab กลับก่อนนะครับ อ่าเออขออภัย Shift Tab
com w w w yahoo com radio button check สอง of สอง
เนี่ยครับเขาก็จะบอกว่า w w w dot youtube dot com radio button เช็คไว้แล้วนะครับ เราก็แท็บมาเพื่อโฟกัสอีก ที
On U R L edit selected w w w yahoo com
อ่า เราก็สามารถที่จะลบอ่าลบออกแล้วพิมพ์ลงไปใหม่เปลี่ยนเว็บได้นะครับสำหรับหน้าแรกแล้วเราก็แท็บมาที่ปุ่ม
บันทึก button
บันทึกครับ Space Bar บันทึกกันเลย
บันทึกเสร็จแล้ว
อ่ะหลังจากนั้นครับเราลองปิด Microsoft Edge เพราะเราตั้งเสร็จแล้วครับ คราวนี้
Folder view
อย่าให้ผมหน้าแตกอีกนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า ทำ
D P C
ทำคลิปเนี่ยหลายครั้งเลยชอบหน้าแตกว่าตั้งเสร็จแล้วไม่เป็นไปตามที่ <laughs> ทำไว้อ่า Windows M มาสาธุ ขอให้เป็นอย่างที่เราตั้งไว้ด้วยนะครับ เริ่มมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเหลือแล้ว Windows M มาที่ Desktop แล้วก็
Recycle bin สอง
อ่ากดตัว
of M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 icrosoft Edge สี่
M
สิบ
Microsoft Edge เราตั้งค่าเมื่อเปิด Microsoft Edge เป็นอะไร Google ต้องเข้าเว็บ Google นะอ่า Enter ตึ้ง
ไม่การโหลดเสร็จสมบูรณ์
อ้าว มาไหม
Google ส่วนบุคคล Microsoft Edge
นี่ไงมาแล้วแต่ว่าเขาไม่ป๊อกนะครับ ผมกด Insert T เพื่อ
Google ส่วนบุคคล Microsoft Edge
เนี่ย Google ส่วนบุคคล
Button ค้นหาด้วยเสียง
เนี่ยเนี่ยมาแล้วเนี่ยครับ
No Next Edit Field
อ่าเนี่ยครับ
Navigation Search Landmark ค้น
อ่าเอาใหม่อีกที เอาใหม่อีกที อ่า Windows M มาที่ Desktop แล้วก็กดตัว M
โฟลเดอร์รีวิ Micro D P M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 icrosoft Edge สี่
Microsoft Edge Enter ตึ้ง
ไม่ clickable Search Landmark เครื่องมือป้อนข้อมูล
อ่า
button
เนี่ยครับ เรามาที่เว็บ Google เลย แต่เขาไม่ยอม Auto Form Mode ให้ผมนะ
Google ส่วนบุคคล Microsoft Edge
เนี่ยครับ Insert T ฟังจะเปิดหน้าเว็บ Google ที่เราตั้งไว้ เอ้าแล้วมันต่างกันกับหน้าแรกที่เราตั้งเป็นอ่า YouTube ได้ไหม ต่างกันไหม คือเวลาที่เราเว้นเล่นเว็บไซต์ต่างๆ เว้นเลย เล่นเว็บไซต์ต่างๆไป แล้วเราอยากที่จะกลับหน้าแรกหรือหน้า Home ของ Microsoft Edge นะครับ ผมตั้งไว้เป็น YouTube อ่าเราจะใช้คำสั่งบนคีย์บอร์ดได้ครับ โดยการกด Alternate ค้างไว้แล้ว Home เขาก็จะไปที่
กำลังโหลดเพจ YouTube B C H T T P colon slash slash w w w yahoo com slash u วงเล็บยังคงโหลดอยู่การโหลดเสร็จสมบูรณ์ยืนยันแล้วยืนยันแล้ว
YouTube ทันทีเลยครับ ผมเนี่ย ยาวทูบเลย อ่า เนี่ยครับ
วงเล็บเปิด สามร้อยเก้าสิบเก้า วงเล็บปิด YouTube ส่วนบุคคลไม
ก็จะไปที่ YouTube ดังนั้นถ้าเราอยากจะตั้งปุ่ม shortcut Alternate Home เนี่ยหรือตั้งหน้าแรกซึ่งเขาจะมีปุ่มหน้าแรกอยู่บนเมนูด้านบนด้วยนะ ให้เราสามารถกดแล้วก็จะไปยังเว็บไซต์ที่เราต้องการได้ทันที ดังนั้นก็ทำได้ สอง รูปแบบเลย ดังนั้นตั้งค่า สอง แบบเนี่ยก็เว็บหนึ่งเราใช้เป็นเว็บของที่ทำงานเว็บหนึ่งเอาไว้ความบันเทิงก็สามารถตั้งได้อย่างตอนนี้ถ้ากด Alternate เอฟ สี่ ปิด Microsoft Edge ไป
โฟลเดอร์รีวิ Microsoft Edge
อ่าคราวนี้ Windows M มาที่ Desktop แล้วก็
Media Microsoft
เข้า Microsoft Edge ก็ต้องเป็น
ไม่การโหลดเสร็จสมบูรณ์
Google นี่เขาป๊อกแล้วรอบนี้
Google ส่วนบุคคล Microsoft Edge
เนี่ยเข้า Google แล้วถ้าผมอยากไปหน้าแรกที่ตั้งไว้เป็น YouTube ก็กด Alternate ค้างไว้แล้วปุ่ม Home
กำลังโหลดเพจ YouTube B C H T P การโหลดเสร็จสม
นะ ก็เข้า YouTube ทันทีเลยอ่ะนี่ก็เป็นคำถามที่มาจากคุณเกต
ยืนยันแล้วยืนยัน
ทัชชานะครับ เดี๋ยวปิดหน้าต่างนี้ก่อนอ่าในส่วนของการเข้า Microsoft Edge และตั้งเป็นเว็บไซต์อะไร ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีถ้าใครอยากเปลี่ยนเว็บไซต์ทำได้ไหม หรืออยากจะเพิ่มเว็บแรกเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีความต้องการว่าอยากให้สอนเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวทำสื่อแนะนำการไปลบไปแก้ไขเพจที่เราไปเพิ่มไว้ได้อีกทีหนึ่งนะครับ ลองนำไปตั้งค่าและใช้งานกันดูครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับ ขอบคุณต้นเรื่องที่ทำให้ผมมาร่วมแบ่งปันความรู้ได้ด้วยกับคุณเกศทัชชา แล้วก็ลองนำไปใช้ดูนะครับว่าได้ตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่ หรือถ้าใครอยากให้ช่วยทำสื่อที่ผมสามารถทำได้แจ้งมานะครับ แล้วผมก็จะศึกษาวิธีการตั้งค่าและนำมาสาธิตให้กับเพื่อนๆได้ติดตามกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะครับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับ ผู้ที่ผู้ที่มีบัตรคนพิการ อย่าลืมเป็นคนตาบอดเนาะก็สมัครสมาชิกได้ฟรีกับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ศูนย์ สอง สอง สี่ หก สาม แปด สาม ห้า ต่อ สามหนึ่งศูนย์ จันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเนาะส่วนใครมีปัญหาด้าน ไอ ที ของคนตาบอดก็บริการหมอคอมกดหมายเลขสายด่วนนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ตึ๊ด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 เมนูหลักกด เก้า และกด หนึ่ง จันทร์ถึงศุกร์เหมือนกัน แต่ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงเท่านั้นนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจริงๆ สวัสดีครับผม